พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่ 76 คัมภีร์อังคุตตรนิกายเอกนิบาต ว่าด้วยเรื่องพระพากุละเถระเจ้า ดำเนินเนื้อความในเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสาวกของเราซึ่งมีอาพาธน้อยนั้นพระพากุละเป็นเอตทัคคะอย่างยอดเยี่ยมดังนี้ เนื้อความย่อในพระบาลีนี้ก็มีพิสดารอยู่ในคัมภีร์อื่นๆคัมภีร์มโนรถปุรณีเป็นต้นนะคือได้กล่าวว่าพระเถระเจ้าองค์นี้ซึ่งได้ชื่อว่า พากุละนั้นเพราะเป็นผู้เจริญในตระกูลทั้งสอง ในคัมภีร์ปปัญจปสูทนีอรรถกถามัชฌิมนิกาย อุปริปนนาถอธิบายชื่อของท่านไว้โดยย่อพอที่จะอธิบาย ให้พิสดารว่า พากุละนั้นแปลว่าตระกูลสองคือคำว่าพากุละแยกออกเป็นสองคำนะก็คือพาคำหนึ่งกุละคำหนึ่ง พานั้นแปลว่าสองออกมาจากคำว่าทวิแปลงทวิเป็นทวะ นะแปลงทวะเป็นพาเหมือนกับคำว่าพัตติงสะเป็นต้นคำว่าพัตติงสะนั้นแปลว่า32ฉะนั้นก็พระเถระเจ้าองค์นี้ มีชื่อเรียกสองอย่างนะเรียกว่า ภักกุละก็ได้เรียกว่าพากุละก็ได้ แปลว่าผู้มีตระกูลสองคือผู้อยู่ในท้องนะชาติเดียวถึงสองครั้งอันได้แก่อยู่ในท้องมารดา นะครั้งหนึ่งอยู่ในท้องปลาอีกครั้งหนึ่งจึงได้มาเป็นพระเถระเจ้าองค์อรหันต์ มีประวัติกล่าวไว้ในคัมภีร์ปปัญจปสูทนีคัมภีร์มโนรถปุรณี คัมภีร์เถระคาถาวรรณนาไว้โดยพิสดารแต่จักได้ยกเนื้อความในคัมภีร์มโนรถปุรณีขึ้นแสดงก่อน แล้วก็จึงจะได้กล่าว ในคัมภีร์อื่นๆมาแสดงต่อไปในภายหลัง กล่าวคือในคัมภีร์มโนรถปุรณีว่าในที่สุดแห่งอสงไขยกับเศษแสนกับ นับถอยหลังลงไปแต่กับนี้นั้นพระ ภักกุละเถระเจ้าหรือพระพากุละเถระเจ้าองค์นี้ ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ก่อนพระอโนมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นเมื่อเติบโตแล้วก็ได้ศึกษาจบไตรเพทในคัมภีร์พราหมณ์ เมื่อไม่เล็งเห็นนะสิ่งที่เป็นสาระในไตรเพทก็ออกบวชเป็นฤาษีด้วยมีความคิดว่า จากแสวงหาประโยชน์ภายหน้าเวลาบวชแล้วก็ได้อภิญญา5สมาบัติ8ต่อมาองค์พระอโนมทัสสีโพธิสัตว์จึงได้ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณมีพระอริยสงฆ์เป็นบริวารเสด็จไปนานาสถาน ฤาษีนั้นได้ทราบว่าพระรัตนตรัยเกิดขึ้นในโลกแล้วก็ไปเฝ้าพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา แล้วประกาศตัวเป็นผู้นับถือพระรัตนตรัยแต่ไม่อาจจะละเพศฤาษีของตนได้เป็นแต่ว่าได้ไปเฝ้าและฟังธรรมขององค์พระอโนมทัสสีนั้นเสมอ อยู่มาคราวหนึ่งโรคลมในท้องได้เกิดขึ้นแก่องค์พระอโนมทัสสี พอฤาษีนั้นทราบว่าองค์พระอโนมทัสสีทรงพระอาพาธ จึงทูลถามว่าเป็นอาพาธอะไรพระเจ้าข้า เมื่อพระอโนมทัสสีตรัสตอบว่าเป็นโรคที่เกิดเกี่ยวกับลมในท้องนะจึงคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เราควรจะทำบุญ จึงไปสู่เชิงภูเขาเก็บเอายาต่างๆมาถวายแก่พระเถระเจ้า ซึ่งเป็นพระ สำหรับพยาบาลด้วยนะบอกว่าขอท่านจงน้อมยานี้เข้าไปถวายแด่ จอมพระมุนีศาสดา พอทรงเสวยยานั้นโรคลมในท้องนั้นก็สงบลง ในเวลาที่พระอโนมทัสสีมีความสำราญแล้วฤาษีนั้นจึงกราบทูลขึ้นว่า ด้วยพลานิสงส์ที่ข้าพระองค์ได้ถวายยาทำให้พระตถาคตเจ้ามีความสุขสำราญนี้ ไม่ว่าข้าพระองค์จะเกิดในภพใดๆขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บแม้เพียงแต่ปวดศีรษะก็จงอย่าได้มีแก่ข้าพระองค์พระเจ้าข้าเวลามาถึงครั้งพระจอมไตรศาสดาผู้ทรงพระนามว่าพระปทุมุตตรศาสดาจึงได้มาบังเกิดในเมืองหงสวดี ได้เห็นองค์พระจอมมุนีทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีอาพาธน้อยจึงทำอธิการกุศลแล้วก็ปรารถนาตำแหน่งนั้นในคัมภีร์อปทานพร้อมทั้งอรรถกถาได้กล่าวไว้ว่าเวลาฤาษีนั้นได้ถวายยา แก่พระอโนมทัสสีพุทธเจ้าแล้ว ได้ขึ้นไปเกิดในพรหมโลกและก็ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกตลอดแสนกัป เวลาลงมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชผู้สมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ มีอำนาจอภินิหารแผ่ไปทั่วโลกถึงพันชาติมาถึงกัปที่55ก่อนหน้าจะถึงกัปนี้ก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่าอโนมิจักรพรรดิอีกชาติหนึ่งจึงได้มาเกิดเป็นพระพากุละเถระเจ้า ในคัมภีร์มโนรถปุรณีมีใจความย่อว่านับตั้งแต่ได้ทำบุญไว้ในสำนักพระอโนมทัสสีแล้ว มาจนถึงพระปทุมุตตรศาสดานั้นได้10 อสงไขยแล้วได้ทำบุญไว้ในสำนักพระปทุมุตตรศาสดา ได้เสวยทิพยสมบัติตลอดมาจนถึงศาสนาพระวิปัสสีแล้วได้ทำบุญไว้อีก ได้เสวยผลบุญนั้นมาจนถึงศาสนาของพระกัสสปะ และถึงศาสนาพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ มีกำหนดแสนกัปเป็นปริมาณ พระเถระเจ้าองค์นี้มิเคยไปเกิดในทุคติเลยดังนี้ ส่วนเนื้อความพิสดารนั้นว่ากุลบุตรนั้นได้ทำกุศล อยู่ในศาสนาของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจนตลอดชีวิต แล้วก็ได้เที่ยวเสวยทิพยสมบัติอยู่ในเทวโลกมนุษย์โลกตลอดกาลนานจึงได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่เมืองพันธุมดี ก่อนพระวิปัสสีทศพลเกิดขึ้นแล้วได้บวชเป็นฤาษีสำเร็จอภิญญาสมาบัติอยู่ที่เชิงภูเขาใกล้ป่าหิมพานต์ เวลาพระวิปัสสีโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณแล้วก็มีภิกษุ 6,800,000 องค์เป็นบริวารทรงสำราญพระอริยบทนะหรือว่าพระอริยบทอยู่ที่เขมมิกทายวันเพื่อทรงโปรดพระเจ้าพันธุมดีมหาราชผู้เป็นพระพุทธบิดา ในกรุงพันธุมดีครั้งนั้น ฤาษีตนนี้รู้ว่าพระวิปัสสีผู้ทรง พระทศพลญาณ10 ประการ ได้อุบัติขึ้นในโลกแล้วก็ได้มาเฝ้า สดับพระธรรมเทศนาแล้วตั้งอยู่ในพระไตรสรณคม แต่ไม่อาจที่จะละเพศฤาษีได้เพียงแต่ได้มาสู่ที่เฝ้าเสมอเสมอเท่านั้น อยู่มาคราวหนึ่งโรคปวดศีรษะได้เกิดขึ้นแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยถูกลมซึ่งพัด เอาละอองเกสรดอกไม้ซึ่งมีพิษมาแต่ป่าหิมพานต์ ยกเว้นแต่องค์พระวิปัสสีศาสดาจารย์กับอัครสาวกทั้งสองเท่านั้น เมื่อฤาษีนั้นมาเฝ้าองค์พระวิปัสสีได้เห็นพระภิกษุทั้งหลายนั่งคลุมศีรษะอยู่ก็ทูลถามขึ้นว่าพระภิกษุสงฆ์เป็นโรคอะไรพอได้ทราบว่าเป็นโรคดอกไม้มีพิษ จึงคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เราควรจะช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้เป็นบุญกุศลแก่เราจึงจักเป็นการดีจึงได้ไปรวบรวมยาต่างๆด้วยอานุภาพของตนมาประกอบถวายโรคของภิกษุทั้งหลายก็หายด้วยยานั้นในทันใด ฤาษีนั้นก็จุติแล้วเกิดขึ้นในพรหมโลกได้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ในเทวโลกมนุษย์โลกตลอด91 กัปเป็นปริมาณ เวลามาถึงพุทธกาลของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มาเกิดในเมืองพาราณสี เมื่อจะครองเรือนตามโลกิยะประเพณีจึงคิดว่าเรือนของเราคร่ำคร่าแล้ว เราควรจักไปหาเครื่องเรือนที่บ้านนอกเข้ามาทำเรือนให้ดี คิดดังนี้แล้วจึงได้ออกไปบ้านนอกกับพวกช่างไม้ได้ไปเห็น มหาวิหารที่คร่ำคร่าแห่งหนึ่งในระหว่างทาง ก็จึงคิดว่าการทำเรือนของเรา จงยกไว้ก่อนเพราะเรือนของเรา ไม่อาจติดตามเราไปได้ในเวลาเราตายแล้วเราควรจะทำบุญกุศลที่จะติดตามเราไปได้เสียก่อนจึงจะเป็นการดีกุลบุตรนั้นคิดดังนี้แล้วก็ให้พวกช่างไม้ไปนำเอาเครื่องไม้มาสร้างโรงอุโบสถสร้างหอฉันสร้างเรือนสร้างโรงครัว ตลอดถึงที่พักกลางวันกลางคืนและก็วัดจักุดีขึ้นที่วิหารนั้น สิ่งใดเป็นยาสำหรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บแก่พระภิกษุสงฆ์ก็ได้จัดสิ่งนั้นไว้พร้อมทุกประการ กุลบุตรนั้นได้ ทำบุญอย่างอื่นอีกจนตลอดชีวิตเมื่อดับจิตแล้วก็ได้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ในกำเนิดเทพยดามนุษย์ตลอดหนึ่งพุทธันดร จึงได้มาเกิดเป็นบุตรเศรษฐีอยู่ในเมืองโกสัมพีก่อนพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเกิดขึ้นนับแต่กุลบุตรนั้นมาถือปฏิสนธิแล้วไปตระกูลเศรษฐีนั้นก็เจริญขึ้นด้วยลาภและยศปรากฏแก่คนทั้งหลาย ฝ่ายพระมารดาของกุลบุตรนั้นเวลาคลอดกุลบุตรนั้นแล้วจึงคิดว่าบุตรของเรานี้เป็นผู้มีบุญญาภินิหาร อันได้กระทำมาแล้วถ้าเขามีอายุยืนอยู่ตราบใดก็จะให้สมบัติแก่เราทั้งหลายอยู่ตราบนั้น ทารกทั้งหลายที่ให้อาบน้ำในแม่น้ำ ยมุนาในวันเกิดย่อมหาโรคภัยไม่ได้คิดดังนี้แล้ว จึงส่งบุตรนั้นไปเพื่อจะให้อาบน้ำที่แม่น้ำยมุนา ฝ่ายพระมัชฌิมะภาณกาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่ามารดาของกุลบุตรนั้นได้อาบน้ำชำระเกล้าให้กุลบุตรนั้นในวันที่ห้าแห่งวันที่เกิดแล้ว ให้พวกสาวใช้นำไปเล่นน้ำดังนี้มีเนื้อความสืบต่อไปว่าเมื่อสาวใช้ทารกนั้นดำผุดขึ้นผุดลงอยู่ที่แม่น้ำยมุนานั้นก็มีปลาตัวหนึ่งเข้าใจว่าทารกนั้นเป็นอาหารก็หุบเอาทารกนั้นเสีย ธรรมดาผู้มีบุญเช่นทารกนั้นย่อมไม่เป็นอันตรายได้เข้าไปนอนอยู่ในท้องปลานั้นเหมือนกับนอนอยู่ในที่นอนฉะนั้น ด้วยเดชานุภาพบุญบารมีของทารกนั้นบันดาลให้เป็นไปปลาตัวนั้นได้ว่ายน้ำหนีจากที่นั้นโดยเร็วประหนึ่งว่า นากลืนถ่านร้อนๆเข้าไปในท้องฉะนั้น ได้ว่ายน้ำแล้วก็หนีไปตลอดทาง30 โยชน์จึงเข้าไปติดข่ายของชาวประมงเมืองพาราณสี ธรรมดาปลาใหญ่ที่ติดข่ายย่อมถูกฆ่าให้ตายในข่ายแล้วก็จึงยกขึ้นมาแต่ว่าปลาตัวนี้พอเขายกขึ้นมาพ้นข่ายแล้วก็จึงตายด้วยเดชะกุศลของทารกนั้นแรงกล้า ธรรมดาพวกชาวประมงเมื่อได้ปลาตายแล้วย่อมตัดขายเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แต่ปลาตัวนี้หาได้ถูกตัดขายไม่ เขาได้พากันหามไปเที่ยวขายในเมืองโดยคิดราคาพันกหาปณะแต่ก็ไม่มีใครซื้อในเมืองนั้นมีตระกูลเศรษฐีซึ่งมีสมบัติ80 โกฏอยู่ตระกูลหนึ่ง พวกชาวประมงไปถึงบ้านเศรษฐีนั้นพอเศรษฐีนั้นถามว่าปลานี้จะขายสักเท่าไหร่ก็ตอบว่าจะขายเพียง1 กหาปณะเท่านั้น ก็ส่งเงิน1 กหาปณะ ให้แล้วก็รับเอาปลานั้นไว้ตามธรรมดาวันอื่นๆภรรยาเศรษฐีย่อมไม่เกี่ยวข้องกับปลาแต่วันนั้นได้แหวะท้องปลานั้นด้วยตนเองธรรมดาคนทั้งหลายจะแหวะท้องปลา นะย่อมนะได้กล่าวว่า ได้แหวะทางพื้นท้อง แต่ภรรยาเศรษฐีนั้นได้แหวะทางหลัง พอแหวะเข้าไปก็ได้เห็นทารกซึ่งมีสีดังทองคำอยู่ในท้องปลา ก็จึงเปล่งวาจาขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าเราได้บุตรในท้องปลาแล้ว แล้วก็นำทารกนั้นไปหาเศรษฐีผู้เป็นสามี เศรษฐีผู้เป็นสามีก็ให้ตีกลองป่าวร้องว่าบุตรของใครจงมานำไป เมื่อไม่เห็นใครมานำทารกนั้นไปก็นำเอาทารกนั้นไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสี กราบทูลให้ทรงทราบเรื่องแล้วก็ทูลถามทารกนี้ นะข้าพระองค์จะทำอย่างไร พระเจ้าพาราณสีก็ตรัสว่าทารกนี้เป็นผู้มีบุญจึงได้ไม่เป็นอันตรายในท้องปลา ท่านเศรษฐีก็จึงเลี้ยงไว้ฝ่ายตระกูลเศรษฐีที่เป็นมารดาบิดาในเมืองโกสัมพีทราบว่ามีตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งในเมืองพาราณสี ได้ทารกในท้องปลาแล้วก็พากันติดตามมาในเวลานั้น มารดาของทารกนั้นได้เห็นทารกนั้นกำลัง มารดาเลี้ยงอุ้มนะเล่นอยู่ก็กล่าวว่าทารกนี้น่าเอ็นดูทารกนี้เป็นบุตรของข้าพเจ้าว่าดังนี้ก็เล่าเรื่องบุตรของตนให้ฟังตั้งแต่ต้นจนอวสานแต่ฝ่ายมารดาเลี้ยงก็ยืนยันว่าเป็นบุตรของข้าพเจ้า ด้วยข้าพเจ้าได้มาจากท้องปลา ข้างมารดาแท้ก็ว่าไม่ใช่บุตรของท่านเป็นบุตรของข้าพเจ้าด้วยอยู่ในท้องของข้าพเจ้ามาตลอด10 เดือนนะข้างมารดาเลี้ยงก็ว่าบุตรของท่านคงจะถูกปลาอื่นกลืนกินเสียแล้วทารกนี้ข้าพเจ้าได้ที่ท้องปลาแล้วคนทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้พากันไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสีเพื่อให้ทรงวินิจฉัยพระเจ้าพาราณสีก็ทรงวินิจฉัยว่าใครๆไม่อาจตัดสินได้ว่ามารดาเดิมนั้นไม่ใช่มารดาของทารกนี้ เพราะทารกนี้ได้อยู่ในท้องของมารดาเดิมตั้ง10 เดือน พวกชาวประมงนั้นเป็นพวกเที่ยวจับปลาซื้อขาย นะเมื่อได้ปลามาก็นำไปขาย ไม่ได้รับปลาตัวนี้ไว้จึงไม่จัดว่าเป็นมารดาบิดาฝ่ายภรรยาของเศรษฐีที่เมืองพาราณสีนี้ ใครๆก็ไม่อาจตัดสินได้ว่าไม่ใช่มารดาเพราะได้ทารกนี้ในท้องปลาเพราะฉะนั้นจงให้ทารกนี้เป็นทายาทของตระกูลทั้งสองดังนี้จำเดิมแต่นั้นมาตระกูลทั้งสองนั้นก็มีแต่เจริญขึ้นด้วยลาภยศเป็นลำดับไป ตระกูลทั้งสองนั้นได้ตั้งชื่อกุมารนั้นว่าพากุละกุมารเพราะเป็นผู้ที่มีตระกูลทั้งสองได้ มีการเฝ้าคอยเลี้ยงดูนะหรือประคับประคองนั่นเอง เมื่อพระพากุละกุมารเติบโตแล้วตระกูลทั้งสองนั้นก็สร้างปราสาทสามหลังขึ้นที่เมืองของตนของตน ให้แก่พากุละกุมารนั้น พากุละกุมารนั้นไปอยู่ที่เมืองทั้งสองนั้น เมืองละ4 เดือนเมื่อพากุละกุมารนั้นอยู่ตลอด4 เดือน ในเมืองเมืองหนึ่งแล้วตระกูลทั้งสองนั้นก็ให้สร้างมณฑปขึ้นที่เรือนขนาน แล้วก็ให้พากุละกุมารกับพวกนางบำเรอขึ้นสู่ที่มณฑปนั้นแล้วก็ส่งไปสู่อีกเมืองหนึ่งซึ่ง กินเวลา4 เดือนจึงสิ้นกำหนดการ ฝ่ายอีกเมืองหนึ่งนั้นพอเห็นเขาส่งมาได้กึ่งทางเป็นเวลา2 เดือนแล้วก็พากันต้อนรับรับไปสู่เมืองของตนกินเวลาอีก2 เดือน รวมเป็น4 เดือนพอดี เมื่อกุมารนั้นอยู่ในเมืองนั้น4 เดือนแล้วก็กลับมาสู่เมืองนี้อีกตามทำนองที่ว่ามาแล้ว นับแต่กุมารนั้นได้เสวยสมบัติอยู่อย่างนี้ได้80 ปีบริบูรณ์ในคราวนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าของเราทั้งหลายได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณทรงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐแล้ว ก็ได้เสด็จจาริกโดยลำดับจนกระทั่งถึงเมืองโกสัมพี พระมัชฌิมะภาณกาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ว่าเสด็จไปถึง เมืองพาราณสีฝ่ายพากุละกุมารซึ่งได้เป็นพากุละเศรษฐีนั้นทราบว่า สมเด็จพระสัพพัญญูเสด็จมาถึงแล้วก็ถือเอาดอกไม้ของหอมเป็นอันมากออกไปเฝ้า แล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาได้ความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็บรรพชา เวลาบรรพชาแล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์นะพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ในเวลารุนขึ้นในวันที่8นับแต่วันบรรพชานั้นไป ครั้งนั้นนางบำเรอของท่านในเมื่อท่านเป็นคฤหัสถ์อยู่ในเมืองทั้งสองนั้นต่างก็ได้กลับไปสู่เมืองของตนของตน แล้วก็ทำไตรจีวรส่งไปถวาย ฝ่ายพระพากุละเถระเจ้าได้ใช้ไตรจีวรที่ส่งมาจากเมืองโกสัมพีและก็เมืองพาราณสีนั้นอย่างละ กึ่งเดือนเป็นนิจไปสิ่งใดๆที่เป็นของดีในเมืองทั้งสองนั้น ตระกูลเศรษฐีในเมืองทั้งสองนั้นก็ได้ส่งสิ่งนั้นไปถวายพระพากุละเถระเจ้า เมื่อพระเถระเจ้าอยู่เป็นฆราวาสตลอดเวลา80 ปีนั้นก็ไม่เคยมีอาพาธแม้เพียงเล็กน้อย นับแต่พระผู้เป็นเจ้าบรรพชาแล้วมา ก็หาอาพาธมิได้ทั้งไม่มีความขาดแคลนด้วยปัจจัยสี่ในเวลาท่านจะปรินิพพาน ท่านได้แสดงพากุลสูตรทั้งสิ้นอันเป็นเครื่องชี้ถึงสุขกายสุขใจของท่านให้อาเจลกะสหายเก่าของท่านฟังแล้วก็จึงปรินิพพานไปในเวลาท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นพระพุทธองค์ได้ทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายมีอาพาธน้อย สิ้นเนื้อความในคัมภีร์มโนรถปูรณีเพียงเท่านี้ ส่วนคัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปนนาถบ่งชัดว่าพระพากุละเถระเจ้านั้นมีอายุได้160 ปีจึงปรินิพพานไป ท่านได้กล่าวไว้แก่อาเจลกะในวันจะปรินิพพานว่านับแต่เราบรรพชามาแล้วได้80 ปี เราไม่เคยนึกถึงกามสัญญาเลยไม่เคยนึกถึงพยาบาทสัญญาเลยไม่เคยนึกถึงวิหิงสาสัญญาเลย ไม่เคยมีกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเลยไม่เคยยินดีต่อจีวรที่คฤหัสถ์ถวายเลย ไม่เคยได้ตัดเย็บย้อมจีวรด้วยตนเองเลยไม่เคยไปฉันในที่นิมนต์เลย ไม่เคยนึกอยากให้ใครนิมนต์เลยไม่เคยได้นั่งในละแวกบ้านเลย ไม่เคยได้ฉันในละแวกบ้านเลยไม่เคยนึกถึงเรื่องมาตุคามเลย ไม่เคยได้แสดงธรรมแก่มาตุคามเลย ไม่ได้เข้าไปที่วัดนางภิกษุณีเลยไม่เคยได้แสดงธรรมแก่นางสิกขมานาเลยไม่เคยได้แสดงธรรมแก่สามเณรีเลยไม่เคยได้ ให้บรรพชาแก่ใครเลยไม่เคยได้ให้อุปสมบทแก่ใครเลยไม่เคยได้ให้นิสัยแก่ใครเลยไม่เคยได้ให้สามเณรปฏิบัติเลย ไม่เคยได้อาบน้ำในเรือนไฟเลยไม่เคยใช้ ผงถูตัวในเวลาอาบน้ำเลยไม่เคยได้ให้ใคร เหยียบ แล้วก็บีบนวดให้เลย ไม่เคยมีอาพาธเลยแม้แต่เพียงชั่วเวลาเล็กน้อยไม่เคยได้ใช้ยาแก้โรคาพาธเลยโดยที่สุดแม้แต่ยาดองด้วยผลสมอก็ไม่เคยได้ฉันไม่เคยได้นั่งพิงในที่ใดที่หนึ่งเลยนี้แล้วอโจลกะนั้นก็เกิดความเลื่อมใส ได้ขอบรรพชาอุปสมบทแล้วก็สำเร็จพระอรหันต์ ฝ่ายพระพากุละเถระเจ้านั้นเห็นว่าวันนี้เราจักปรินิพพาน จึงได้บอกกล่าวให้ภิกษุสงฆ์มาประชุมพร้อมกันแล้วเข้านั่งนิพพานอยู่ในท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ดังนี้อรรถกถาแห่ง พระกุลสูตร นะกล่าวถึงการนิพพานแห่งพระเถระเจ้าองค์นี้ไว้ว่าเมื่อท่านเห็นว่าท่านจะปรินิพพานท่านจึงอธิษฐานว่า แม้เมื่อข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้เป็นภาระของภิกษุอื่นเมื่อข้าพเจ้าปรินิพพานแล้วก็อย่าให้สรีระของข้าพเจ้าเป็นภาระของภิกษุเถิด ดังนี้แล้วก็จึงเข้าเตโชธาตุปรินิพพานไป พอท่านปรินิพพานแล้วก็มีเปลวไฟลุกขึ้นจากสรีระของท่านไหม้สรีระของท่านให้เหลือแต่อัฐิธาตุข้อที่พระพากุละเถระเจ้าจะเป็นผู้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจนตลอดอายุ160ปีนั้น เป็นด้วยท่านได้ถวายยาแก้โรคภัยไข้เจ็บแก่พระภิกษุสงฆ์ในครั้งศาสนาพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าดังที่แสดงมา ขอท่านทั้งหลายจงจำพระอานิสงส์แห่งการ ให้ ด้วยบุญแห่งการถวายทานด้วยยาแก้โรคาพาธไว้ว่าจักทำให้เป็นผู้ไม่มีโรคาพาธในชาติหน้าเหมือนกับพระพากุละเถระเจ้าองค์นี้ดังนี้นะก็เป็นนั้นว่าจบเรื่องของพระพากุละเถระเจ้า นะเพียงเท่านี้ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ